สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนาะ นะครับ ก็ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้ว พี่น้อง เดี๋ยวผมจะไปดูนะ ถังน้ำของผมนะครับ ว่ามันจะอยู่หรือเปล่านะครับ นี่นะฮะ ล่าสุดเปียกขึ้นมาสองท่อนแล้ว ฮะ มันโหเสียเหลือ โอ้ เปิดเลย เดี๋ยวมันก็อยู่ โอ้ นี่มันเป็นรอยซึมแบบนี้เนาะ โอ้ รอยแตกแบบนี้นะฮะ FC เดี๋ยวมันก็อยู่ เดี๋ยวมันก็อยู่ นั่นเดี๋ยวผสมปูนมาตาบอีกเนาะ โอ้ นี่นะ ใกล้จะเต็มแล้วนะ FC เหลืออยู่ นี่นะ มันโจกโจกโจกเลยบ่
มันก็แนวนั้นแหละ มันซึมแบบนั้นแหละ
อ๋อ มันซึมมันนี่นะ เดี๋ยวเอาปูนมาแปะซะอีก เป็นรอยซึมเนาะ FC โอ้ นี่ โอ้ เฉพาะตรงนี้นะครับ FC ทุกท่าน มันเป็นเฉพาะตรงนี้เนาะ เป็นรอยนะครับ นี่ ทางนี้อยู่แล้วนะ FC ทุกท่าน ให้มันซึมไปเลย ฮะ มันต้องเอาปูนมาแปะซะอีกตรงนี้ มันต้องเอาปูนมาแปะซะอีกตรงนี้นี่ นี่ ฮะ เออ เดี๋ยวเอาปูนกาว ปูนกาวเขาได้อยู่ นี่นะ อ่ะ นี่ก็มาฐานนะฮะ FC ก็เก็บน้ำไว้เนาะทุกท่าน อ่ะ ล่าสุดเพื่อนๆก็เดินทางมาแล้วนะ อ่ะ ก็ไปดูซองก่อนนะฮะ FC เนาะ ตอนนี้แม่ยายก็นะฮะ กับน้องสาวของแม่ยายเนาะ ก็โสเหล่กันอยู่นะฮะ FC ว่า มันวันไหนกันแน่นะครับ FC นะ น่าจะหลงวันนะครับพี่น้องนะ โอ้โห เจ๋วเลยนะ FC <coughs> โอ้ หลงวันแน่นอน เดี๋ยวเข้าดู ไปดูซองก่อน
ซองกว่า
เขาบอกว่าเขาเลี้ยงเมื่อวานแล้ว
เดี๋ยว
<laughs>
อ้าว
เออ
เลี้ยงไปวันนี้ได้ ไปส่งซองเฉยได้
สงสัยจะผิดวัน
ไปส่งซองเฉยก็ได้
ส่งซองก็เดี๋ยวจะฝากลุงไปให้ก็ได้
เออ เอาอะไรงานแต่งผิดพลาดแล้ว
เออ ไม่เป็นไร ไปงานแต่งนี่ใกล้ๆก็ได้
เออ มันมีสองงานอยู่
สองงาน
ครับผม
อ่ะ
เสร็จ
ถ้าเราเทปูนเสร็จปุ๊บเราก็จะก่อให้กับแม่น้องฟ้าใสนะ
ฟ้าใสไทโซ่
แต่ว่าเขามีงานตรงนั้น เออ เราสบายเลย
เออ
เนาะ
ครับ
<laughs> รู้เปล่า รู้เปล่าเด็เออ
ไม่นาน บล็อกมันถึง
ไม่นาน ไม่นาน ไม่นาน
50 ก้อนอ่ะ
บล็อกก็ไม่เยอะนะ บล็อกแค่นิดเดียว
ประมาณ 50 ก้อน
ประมาณไม่ถึง ไม่ถึง
ยืนถึง
ไม่ถึง ไม่ถึง เขาก่อครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งแล้ว
ไม่ถึง น่าจะ ถ้าใช้เวลาบ้านหลังนั้นน่าจะประมาณ 1 ชั่วโมง
วันนี้ต้องบอกแม่มาใส่
เราจะไม่อายเขาบ่
อายใคร
เขาทำกับข้าวตรงนั้นนะ
ไม่ได้หรอก
ไม่เป็นไรเนาะ
บอกแม่ฟ้าใสอย่าไปไหนนะ พรุ่งนี้ต้องรอช่างนะ ทำช่างด้วย
บอกเราบ่
พรุ่งนี้เราเอากระบะปูนไปด้วยนะ
ไป
เออ
ทรายอ่ะ มีทราย
ทรายก็มี มี
ทรายอยู่ที่เขาปะ ที่บ้านเขา
ทรายอยู่ ผมให้แม่ยายผมไปกรอกให้แล้ว หน้าบ้านลุงถนอม
อ๋อ ใช้ไม่กี่สอบเนาะ ใช้
โอ้ย ทรายก็กระสอบเดียวก็พอ
สอง เออ สองสอบ
นี่ ตักเอาหน้าบ้านผมก็ได้ เนี่ย ตักเอาหน้าบ้านผมจะได้มีคอนเทนต์หน่อย
อ๋อ
แต่ว่าตรงนั้นอ่ะ ปูนน่าจะใช้ไม่ถึงลูกอาจจะก่อ ประตูก็ อ่ะ แล้วประตูอ่ะ อันเหล็กเราเหลือไหมตรงนั้น
ไม่มี
สังกะสี มีสังกะสีเปล่า
เดี๋ยวเอานี่ก็ได้นี่
เออ
เดี๋ยวยุนเอาเหล็กค่อยก็ได้
เสียเนาะ มีเสียเปล่า
เหล็กวงกบประตูค่อยนี่
ทำให้น้องซะ ใน
โอ้ย ทำให้น้องเขาซะ นะ ไอ้ยะ
ไม่เราพูดแล้วไง เราได้พูดแล้วก็
พรุ่งนี้คิดว่าน่าจะเทปูนช่วงเช้าเนาะ
เราไม่แน่อาจจะเสร็จเช้านะอย่ามันไม่ง่ายเลยนะ
สั่งแล้วคิวแรก
เราก็น่าทำให้น้องเขาจริง
ใช่ก็น่าสงสารไง ผมมีแต่ผู้หญิงไงคนเด็กก็คนแก่ด้วยไง
ช่วงบ่าย
มันเป็นการทำความดีอย่างนึง
ทีนี้เราก็นะครับวางแผนงานกันไว้นะครับ
เพราะว่าเราเสร็จแล้วเราก็ต้องรอปั่น
ว่าจะไปทำอะไร
ใช่
ที่ไหน
ระหว่างรอปั่นเราก็ไปก่อ
ไปรื้อก่อน มันต้องได้รื้อก่อน
แล้วก็ไปรื้อก่อนก็ได้
อืม
รื้อแล้วก็ก่อตรงนั้นเลย
ถ้าพรุ่งนี้น่าได้ทำพรุ่งนี้น่าได้ทำเนาะ
พรุ่งนี้น่าจะได้ทำแล้วก็
ไม่รื้อของเพื่อนแล้วเพื่อนจะใช้ยังไงไม่เสียงานเข้าเลย
เราก็เรื่องเราทำประตูก่อน
ก่อนี่มันไม่ได้ยากเลย เพราะว่าห้องน้ำผมดูแล้วเขาน่าจะไม่ต้องใช้ฉากอะไรเราก่อเลย
ตัวอะไรวิ่งขึ้นต้นไม้ไว้
หืม หมาผมวิ่งไปไหน
ฮะ
งูเหรอ
นะ
โอ้
เฮ้ยงู
ขึ้นต้นไม้มีนี่
ยางู
งูที่ไหน
มันกับตัวอะไรงูตัวใหญ่เริ่มเลยขึ้นต้นไม้อ่ะ
เหรอ
เออหมาวิ่งไปวิ่งนี่
อืม
งูเหลือมเนี่ย
โอ้
เริ่มจะไม่อยาก
เออเดี๋ยวเอาน้ำมาให้ลุงกินหน่อย
โอ้
น่ากลัวนะทำงูตัวเท่าควายเลยนะ
โอ้
<laughs> นะครับ ก็รอทางแม่มาต่อยเนาะ
ครับผม
ไปดูซองนะฮะไม่รู้ว่าซองเอาซองไว้ไหนนะครับ พี่น้องนะ
วางแผน
สรุปเนาะบ้านแม่น้องฟ้าใสนะครับ ก็ได้ทำนะครับ FC
ในเราได้พูดเลยเนาะ
นะ
พรุ่งนี้แล้วก็วันจะส่งมอบเนี่ย ถ้าเป็นไปได้อยาก
ครับผมโอ้ครับไปครับไอ้เหมือนกัน
ครับผมสวัสดีครับ
เห็นไหม
ครับ
น้องมีมารยาทไหมรักน้องน่ารักอ่ะไง
โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยครับนะ
อาจารย์ต้องไปบอก
สวัสดีครับ
ไปลุงหน่อยไปลุงหน่อย